หน่วยที่ 4 มีชื่อว่าผลกระทบจากการใช้ไฟฟ้าเปลือง เป็นชุดอุปกรณ์ที่สามารถให้นักเรียนนำเสนอผลงาน แสดงความคิดเห็น และออกมาบรรยายให้เพื่อนๆฟัง เพื่อฝึกให้เป็นคนที่กล้าคิด กล้าพูด และกล้าแสดงออก วันนี้ดิฉันจะมาทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายค่ะ เริ่มจากภาพที่ 1 ในอดีตประชากรไม่หนาแน่นมาก มีความต้องการในการใช้ไฟฟ้ายังไม่มาก มีทรัพยากรน้ำและป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ มีฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล มีน้ำเพียงพอที่จะเก็บกักไว้ใช้ในการชลประทานและการผลิตกระแสไฟฟ้า ภาพที่ 2 ชุมชนขยาย เมื่อชุมชนขยายตัวมีโรงงานอุตสาหกรรมเพิ่มมากขึ้น เราจึงต้องสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น ให้เพียงพอต่อความต้องการในการใช้ไฟฟ้าของประชาชน เราจึงต้องนำทรัพยากรธรรมชาติไปใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น ภาพที่ 3 ค่ะ เมื่อมีโรงงานอุตสาหกรรมเพิ่มมากขึ้น เราจึงต้องสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นให้เพียงพอต่อความต้องการ เราจึงต้องนำทรัพยากรธรรมชาติไปใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าอย่างมาก จึงส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและความสมดุลทางธรรมชาติ ฝนไม่ตกถูกต้องตามฤดูกาล มีน้ำไม่พอเก็บกักไว้ใช้ในการชลประทานและการผลิตกระแสไฟฟ้า ภาพที่ 4 ค่ะ ถ้าเราใช้เท่าที่จำเป็น เปิดเมื่อใช้และปิดทันทีเมื่อเลิกใช้ ก็จะช่วยให้ไม่ต้องสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น และช่วยประหยัดทรัพยากรธรรมชาติ ไม่เสียเงินตราจากการนำเข้าเชื้อเพลิงจากต่างชาติ ต่อมาเราต้องมาฟื้นฟูระบบนิเวศและความสมดุลทางธรรมชาติ ให้กลับมาใกล้เคียงดั่งเดิมได้มากที่สุด เราก็จะมีน้ำเป็นทรัพยากรราคาถูก ในการผลิตกระแสไฟฟ้าและการชลประทาน ค่ะ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ